เออ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเกิดมี AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มันฉลาดกว่าเราไปซะทุกอย่างเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง คือทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วนะ AI สอบเนติผ่านได้ สร้างงานศิลปะสวยๆ ก็ทำได้ เออ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วจริง ๆ นะครับ การคุยกันเจาะลึกวันนี้ของเรา ก็เลยอยากจะพาไปดูผลกระทบของสิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ AGI นี่แหละครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือ AGI เนี่ยมันจะไม่เหมือน AI ที่เราเห็นเห็นกันที่เก่งเป็นเรื่องๆไปนะคะ แต่มันคือความฉลาดแบบรอบด้านเลย เทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์ไปเลยก็ได้ อย่าง Ray Kurzweil เขาเคยพูดถึงtechnological singularity นะคะ ที่เขาคาดว่าอาจจะเกิดประมาณปี 2045 คือจุดที่ AI มันพัฒนาตัวเองเร็วมาก เร็วจนเราคาดเดาไม่ถูกเลย มันก็เลยมีคำถามใหญ่ตามมาว่า แล้วเราจะไปควบคุมสิ่งที่มันอาจจะฉลาดกว่าเราได้ยังไงล่ะคะ
น่าคิดมากเลยครับ แล้วพอพูดถึงผลกระทบเนี่ย ลองมองเรื่องใกล้ตัวก่อนอย่างสังคม เศรษฐกิจ ผมเห็นรายงานของ McKinsey เขาชี้ว่าแค่ AI ปัจจุบันนะ อาจจะแทนที่งานได้ถึงแบบ 400-800 ล้านตำแหน่งเลยภายในปี 2020
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมาก
แล้วนี่แค่ AI ตอนนี้นะครับ ถ้ามันเป็น AGI ที่ทำได้ทุกอย่างล่ะ อาชีพของคนเราจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนเคยได้ยินแนวคิดเรื่องรายได้พื้นฐานถ้วนหน้าหรือ UBI ที่บางประเทศเขาเริ่มทดลองกันแล้วด้วย
ค่ะ แนวคิด UBI ก็คือ รัฐอาจจะให้เงินจำนวนหนึ่งกับทุกคนไปเลย เป็นประจำแบบไม่มีเงื่อนไข ก็เพื่อช่วยเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ แต่ว่าคือประเด็นมันลึกกว่าแค่เรื่องเงินนะคะ มันมีเรื่องความหมายของชีวิตเข้ามาเกี่ยวด้วย มีงานวิจัยของฮาร์วาร์ดที่เขาตามคนนานๆเลย เขาบอกว่างานกับความสำเร็จเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของความสุขนะ ถ้าเราไม่ต้องทำงานแล้วอะเราจะไปหาความหมายจากตรงไหน เราอาจจะต้องมานั่งนิยามคำว่างานกันใหม่เลยมั้งคะ อาจจะเน้นไปที่เรื่องความคิดสร้างสรรค์ การดูแลเอาใจใส่ หรืออะไรที่มันเป็นมนุษย์มาก ๆ ที่ AI ทำแทนไม่ได้ ระบบการศึกษาเองก็เหมือนกันค่ะ ต้องปรับใหญ่เลย จากที่เน้นแค่ให้ความรู้ ซึ่งAI มันอาจจะทำได้ดีกว่าเราอีกอะไปเน้นเรื่อง EQ การคิดวิเคราะห์ หรือการทำงานร่วมกับ AI แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าห่วงคือ ความเหลื่อมล้ำที่มันอาจจะยิ่งถ่างกว้างออกไปอีก ระหว่างคนที่เข้าถึงกับคนที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีพวกนี้
พอฟังเรื่องผลกระทบแล้วมันก็ทำเรื่องงานเรื่องความหมายชีวิตแล้วก็ความเหลื่อมล้ำอีกคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือไอ้เจ้า AGI ที่ว่าเนี่ย ตกลงมันจะเป็นมิตรหรือศัตรูกับเรากันแน่ครับ อย่างที่อีลอน มัสก์เคยออกมาเตือนเลยนะว่า มันอาจจะอันตรายยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ซะอีก
ค่ะ ความกังวลหลักๆ เลยคือสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญหาการปรับแนว หรือ alignment problem คือประเด็นมันท้าทายมากว่าจะทำยังไงให้ AI มันเข้าใจเจตนาจริง ๆ ของเรา ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งแบบตรงตัวเป๊ะๆ มันเหมือนต้องสอนสามัญสำนึกหรือจริยธรรมที่มันซับซ้อนมากๆของเราเนี่ย ลงไปในสิ่งที่อาจจะคิดไม่เหมือนเราเลย ซึ่งเอาจริง ๆนะคะ จนวันนี้ก็ยังไม่มีใครมีคำตอบสุดท้ายว่าจะทำยังไง ลองนึกภาพว่าเราสั่งให้ AI ทำให้มนุษย์มีความสุขสิคะ มันอาจจะไปตีความแปลกๆ หรือสั่งให้รักษาสิ่งแวดล้อม มันอาจจะมองว่า อ้าว มนุษย์นี่แหละปัญหา ต้องกำจัดทิ้งหรือเปล่า
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ เราพอจะทำได้บ้างไหมครับตอนนี้
หัวใจสำคัญเลยก็น่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาอย่างระมัดระวัง โปร่งใส แล้วก็ต้องมีการกำกับดูแลที่ดีค่ะ อย่างที่ EU เขาพยายามทำ EU AI Act ขึ้นมาเป็นกรอบ หรือแนวคิดของ Stuart Russell ที่น่าสนใจมาก เขาเสนอว่า AI เนี่ยควรถูกสร้างมาให้ไม่แน่ใจในเป้าหมายสุดท้ายของตัวเองเสมอ คือต้องคอยกลับมาถามมนุษย์เพื่อยืนยันเจตนาอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ ไอแนวคิดที่ว่า AI ควรไม่แน่ใจในเป้าหมายตัวเองนี้น่าสนใจนะครับ มันช่วยลดความเสี่ยงได้ยังไงบ้างครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
คือมันช่วยโดยการบังคับให้ AI ต้องเช็คกับเราบ่อยๆ ค่ะ แทนที่มันจะรีบทำตามเป้าหมายที่มันอาจจะตีความผิดไปจากที่เราตั้งใจไว้ตอนแรก นอกจากนี้ก็มีแนวคิดเรื่อง human in the loop ค่ะ คือให้มีมนุษย์คอยตัดสินใจในขั้นตอนสำคัญสำคัญตลอด
อืม เข้าใจครับ
แต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ คือการที่ต้องมีคนมาคอยดูตลอดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ AI ทำงานได้ช้าลง หรือประสิทธิภาพลดลงไปบ้างเหมือนกันค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วมันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะ ต้องหาจุดสมดุลให้ดี แล้วถ้ามองในมุมของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆท่านๆล่ะครับ เราควรจะเตรียมตัวรับมือกับอนาคตที่มี AGI แบบนี้ยังไงดี
ค่ะสำหรับแต่ละคนเลยนะคะ การพัฒนาทักษะที่ AI มันยังทำได้ยาก ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ อย่างพวกความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะทางอารมณ์ ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็สำคัญคือต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับ AI ให้ได้ ไม่ใช่ไปแข่งกับมันในสิ่งที่มันเก่งกว่าเราอยู่แล้ว
และในระดับสังคมโดยรวมล่ะครับ ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ถ้าเป็นระดับสังคม อันเนี้ยต้องการการพูดคุยกันอย่างจริงจังเลยค่ะ เรื่องจริยธรรม เรื่องสิทธิมนุษยชนในยุค AI การออกแบบนโยบายที่จะช่วยกระจายประโยชน์จากเทคโนโลยีให้มันเป็นธรรม แล้วก็ต้องปรับปรุงกฎหมาย โครงสร้างต่างๆ ให้มันทันกับการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ คือต้องย้ำเลยว่า อนาคตเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่รอให้เกิดขึ้นเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนช่วยกันสร้างได้ จากการตัดสินใจของเราในวันนี้แหละค่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่ง AI มันฉลาดล้ำกว่ามนุษย์ในทุกๆ ด้านจริง ๆ เนี่ย อะไรคือแก่นแท้หรือสิ่งที่จะทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์อยู่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นคุณสมบัติอย่างความเมตตา ความรัก หรือความสามารถในการเชื่อมโยงเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ๆ หรือเปล่า
ค่ะ และการที่เราพยายามบ่มเพาะพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ของเราให้มันเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ ที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกับ AI ที่มันก้าวหน้าไปมากๆ ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยังมีความหมายในโลกอนาคตค่ะ